ก๋วยเตี๋ยวด้วยค่ะทุกคน ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำ ก๋วยเตี๋ยวหมูมะนาว สูตรโบราณค่ะ ก๋วยเตี๋ยวหมู <laughs> ลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา ลูกชิ้นเนาะ เลิศ ก็กินกับวุ้นเส้นนะคะ วุ้นเส้นต้มยำ แต่ว่ากินเป็นแบบแห้ง วุ้นเส้นต้มยำแห้ง เจ้าเนี้ย เพิ่นใส่บักนาว บักนาวสดเลยนะคะทุกคน ครับ หมูสับ หมูสับ